บาลในเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับกับบุคลากร
กับบุคลากรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มีคำสั่งจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ก็ได้สั่งพักงานผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์2คนนะครับซึ่งเป็นผู้ชาย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ได้แจ้งทางสองคนนั้นไปแล้วว่าตอนนี้อยู่ช่วงระหว่างการ ตั้งกรรมการสอบหาข้อเท็จจริงแล้วก็เป็นช่วงที่ตำรวจมีการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ก็ยังสอบไม่เสร็จฮะอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในคลิปสองคนที่มีการเหยียบเท้าของผู้เสียชีวิต
พยาบาลนะครับ
ครับก็คงจะมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทางทีมคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงก็คงจะต้องได้เชิญมาให้ข้อมูล
อืม
เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับ
ที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลรับรู้ไหมครับว่าปัญหาจากผู้ป่วย ที่อยู่ตึกตรงนั้นได้มีการเหมือนกับทำร้ายเจ้าหน้าที่บ่อยครั้ง
ครับก็ในเรื่องของการให้บริการในกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติดเนี่ยก็จริงๆ มันก็เป็นภาระที่หนักอึ้งของกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่เจ้าหน้าที่เราก็มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นในการควบคุมดูแลโดยเฉพาะกลุ่มสีแดง
ครับ
ที่มีเป็นผู้ป่วยที่ควบคุมยากเนี่ยก็ทำให้การดูแลรักษาเนี่ย อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควร
ครับ
นะครับแต่เราก็พยายามที่จะ ทำแนวทางแล้วก็ สร้างมาตรฐาน
อืม
ในการรักษาให้มีคุณภาพ
ครับ
ครับซึ่งตรงนี้โรงพยาบาลเองก็ต้องกลับไปทบทวน
ครับ
ในรายละเอียดเรื่องของแนวทางการรักษาแล้วก็เรื่องของการที่จะพยายามพัฒนาคุณภาพการดูแลให้ดียิ่งขึ้นครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สองนายเขาให้เหตุผลไหมครับว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่มาที่ไปอะครับก่อนจะมีภาพที่กล้องวงจร
ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมายังไม่ได้ทราบข้อมูลตรงนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ตอนนี้ทางตำรวจเขาก็ทำงานตรงนี้อยู่นะครับ
ครับ
คือยังไม่ได้คุยกับทางพี่สองคนเลยใช่ไหมครับ
ยังเลยครับยังเลย
ปกติแล้วทั้งสองคนนี้เขามีประวัติเรื่องการดูแลผู้ป่วยไหมหรือว่าเขาปฏิบัติดีมาตลอดอะครับ
เท่าที่ทราบนี่ไม่ผมไม่เคยได้รับรายงานเรื่องนี้เลยนะครับ ก็เห็นเท่าที่สอบถามกันก็เห็นว่าก็ดูแลผู้ป่วยดีอยู่แล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้พูดคุยในรายละเอียดครับ
เห็นว่าก็มีผู้ป่วยคนอื่นที่เหมือนโดนทำร้ายเหมือนกันก่อนหน้านี้ครับที่เหมือนมีข่าวแชร์ออกมาอะไรเงี้ยพอรับทราบไหมครับ
เท่าที่ผมถามนี้ก็ไม่มีรายงานตัวนี้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวทางโรงพยาบาลก็คงจะได้หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
ครับครับโอเค อ๋อขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับ
เห็นมี
ครับ
เรื่องของคราบเลือดแล้วก็เหมือนใส่กุญแจมืออยากจะถามว่าตรงเนี้ยคือสามารถใส่ได้ไหมถ้าเกิดผู้ป่วยคลั่งหรือมีวิธีไหนบ้างที่จะสามารถระงับเหตุผู้ป่วยอะครับ
เรื่องของการควบคุมผู้ป่วยที่ไม่ได้สติแล้วมีอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยจริงๆเราก็มีแนวทางตามมาตรฐานที่เราทำไว้อยู่
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าแนวทางกับ บริบทที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมีความสอดคล้องและมีมาตรฐานเพียงพอหรือไม่นะครับแล้วตรงไหนที่เราจะแก้ไขได้ครับ
เห็นญาติบอกว่ามีการใส่กุญแจมือ
ครับซึ่งผมก็คิดว่าอันนี้อาจจะผิดแนวทางที่เราทำไว้ละอันนี้เราต้องไปทบทวนอีกทีหนึ่งครับ
ครับ เห็นว่าจริงๆแล้วคืนนั้นบุคลากรที่ดูแลผู้ป่วยมีแค่4คนนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ได้มาคุยกับครอบครัวแล้วเป็นยังไงบ้างครับผอ.
ครับทางครอบครัวก็ วันนี้ก็ ดูจะเข้าใจเรามากขึ้นนะครับเราในขณะเราเองเราก็เข้าใจความรู้สึกของครอบครัวด้วยเช่นกันครับก็มาเพื่อที่จะให้กำลังใจแล้วก็ขอโทษแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น รวมทั้งก็เดี๋ยวเรื่องของการเยียวยาอะไรต่างๆก็ค่อยพูดกันในรายละเอียดในภายหลังนะครับ
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ